เขาเริ่ม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เป็นไงคะในที่สุดก็
ก็มีซีรีส์เป็นของตัวเองเรื่องแรกนะคะ รู้สึกเอาจริงกดดันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรีเมคเนาะ
จริง
แล้วก็ต้นฉบับเขาทำไว้ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ อืม
ก็เลยแบบน่าจะต้องอ่านหนังสือ
อ่านหนังสืออ่านบท
อ่านบท
อืม
ทำการบ้านกันเยอะมากๆค่ะ
ใช
ใช่
ไม่เล่ล่ะยังไงเล่นเป็นตัวเองเลยอ่ะ
คือแอบเป็นตัวเองนะ
เออ
ไม่แอบแล้วอะ
คือตอนแรกอะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเองไหม เพราะว่าตอนที่ดูพี่ยิปเล่นอะคือแบบเขาเล่นไว้แบบหูตลกมาก ตลกแบบตลก
เออ
อืม
มาก แต่พอไปศึกษาตัวละครที่บทเขียนมาให้หนูอ่านอะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่า เอ้ย character นี้มีความเหมือนหนูอยู่นะ คือมีความแบบสดใสร่าเริงอย่างเงี้ย
เออ อ่าแล้วลิลลี่อะไรยังไงสำหรับเรื่องนี้
สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็คิดว่าคล้ายๆตัวละครจีจาก Harmony ค่ะ ก็เป็นคนแบบว่าข้างนอกดูเหวี่ยงๆนิ่งๆ
อืม
แล้วก็ ดูไม่ค่อยสนโลกเท่าไหร่ เนื่องจากว่าตัววี
วินปวี
วินเห็นไหมสลับชื่อแล้ว ตัววินปวีก็คือโดนวงการทำไว้เจ็บแสบมากๆเลยค่ะ
วินปวี
ก็เลยแบบหันหลังให้วงการเลย แล้วก็เธอเป็นคนที่ไม่ได้สนโลกอะไรขนาดนั้น
จนกระทั่ง
จนกระทั่งมีคนมาสิงอยู่ในบ้าน
อีฉันเข้าไป
เออแต่ว่าในเรื่องนี้มันจะมีความไปแอบชอบเขาก่อนนะใช่ไหม
<laughs>
อาจจะมีอันยิ้มแต่ว่าอาจจะยัง
ไม่มันถ้าคนดูจาก แบบฉบับที่แล้วมันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าแอบไปตกหลุมรักเขาไม่รู้ตัว
อาจจะต้องรอดูเพราะว่านี่จากตัดจาก 26 เหลือ 8 ตอนเองค่ะจะต้องดู
เออ
คือกระชับมากอ่านบทแล้วแบบอู้อู้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไว
ว่า เกิดขึ้นไวทุกอย่างจะเดินดำเนินไวค่ะ
อะไรเกิดขึ้นไวบ้าง
การมีคนอยู่ในบ้านนึกว่าผีค่ะ
เออ
สิ่งที่เกิดขึ้นไวคือมีพระมาด้วย
เออ
ใช่
ใช่แล้วเอาพระมาพรมหนูด้วย
ใช่ แต่ว่าต้องรอติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ต้องรอติดตามซีนนี้คืออยากให้ติดตาม
ใช
เอ่อแต่ว่าความรักมันก็ต้องเกิดขึ้นไวตามกันด้วยดิ
ก็แอบไว
ใช่ คิดว่าน่าจะต้องไวค่ะ
เออเรื่องที่แล้วเราก็ทำผลงานไว้ดีอยู่
อืม เรื่องที่แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เรื่องที่เราก็ทำผลงานไว้ดีอยู่
เรื่องนี้ล่ะ
ดีกว่าเดิมค่ะ
เออ
เรื่องนี้เลยต้องรอดูว่าใครจะรุกก่อนกันเพราะเรื่องที่แล้วแยมเป็นคนรุกงั้นเรื่องนี้ต้องมารอดู
เอออ่ะเราเรื่องเนี้ยเรามันจะเป็นยังไงมันผลงานมันจะไประดับไหน
อ่า
คาดหวังอะไรกับผลงานของเรา
คือ
ตอนนี้คาดหวังกับตัวเองก่อนค่ะว่าเล่นให้มีสไตล์เป็นของตัวเองที่ไม่ได้ซ้ำจำเจ
ไม่รู้จะคาดยังไงแต่ จริงคาดหวังว่าตัวเอง ใช่
แล้วก็ เราไม่ได้แบบว่าหวังว่าจะต้องแบบว่าเล่นให้เหมือนจากต้นฉบับ
เออเพราะว่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เพราะ มันไม่เหมือนอยู่แล้ว แล้วมันยากมากๆที่จะแบบว่าเล่นแบบตามจังหวะเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องร่วมช่วยกันดีไซน์
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบต้องแบบปึ้งปังปังปึ้งอะไรอย่าง
เอ้ยแต่
เนี่
งี้
ว่า
ย
อะถ้าเอาตรงๆเลยเราคิดว่าแบบ love scene เรา จะ
เรื่องนี้เหรอ
เออ รอดู
รอดูค่ะใช่ต้องรอดู
ทำไมต้องตัดบทเลย
รอดูเท่านั้นเลย
ไม่แต่คราวที่เราทำไม่ดีไงทำไม่ดีคนดูแล้วแบบอ้าอย่างนี้เลย
เรื่องนี้อาจจะ
อาจจะต้องรอดูค่ะ
ต้องรอดู เขิน
เรามีเวิร์กช็อปเพิ่มขึ้นไหม
โอ
อุ้ย้
work หนักกว่าเรื่องฮาร์โมนีค่ะแบบว่าเห็นที่ล็อกคิวมาน่าจะประมาณ
ใช่ เยอะมาก
ไม่เพราะว่าเราเป็นนักแสดงนำเราต้อง
5วันเลย
work หนักอยู่เลย
อ๋ออ๋อใช่ลืมลืมค่ะชินชิน
อ๋อก็จริง คือครั้งแรกไม่เคยเลย
ลิลลี่ you อย่าลืม you เป็นนักแสดงนำนะคะ
หนูชินอ่ะชินจากฮาร์โมนี
อ่ะเออเอาทำอะไรตื่นเต้นไหมแบบรอบนี้เป็นแบบเราคือนักแสดงนำของเรื่อง
จริงปกติคือเราเล่นแบบ ตื่นเต้นมาก
จักรจีจมูก
อ้าวทำไมอ่ะ จักรจี
ไม่จักรจีแบบอากาศเปลี่ยนแล้วหนูเป็นภูมิแพ้ไงใช่
แพ้อะไร
อ่ะ
แพ้
แพ้รักทบฮ่า
เฮ้ย
ทบรักแท้เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยแพ้อะไรสีชมพูชมพูเปล่าล่ะ
เป็นน่าจะแบบแพ้สีเยอะค่ะ
เออ
อาจจะ
ไหนวันนี้การแต่งตัวเป็นยังไงบอกสิ
น่ารักไหม
โอ้โหพี่ถ้าพี่ต้อง insert ตั้งแต่รองเท้าขึ้นมา
เหมือนวุ้นกรอบไหม เหมือนวุ้นกรอบไหม
เหมือนมากเลยค่ะ
วุ้นกรอบ
อุ่นกรอบ
ไป search ดู
ไม่เคยเห็นวุ้นกรอบเหรอลอง search
นี่ทรงผมใหม่เป็นไงคะ
เป็นไงคะต้องถามคนข้าง
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เลย
ตอนแรกป่องกว่านี้อีก
อ้าว
ไม่แต่ว่ามันน่ารักมันเข้ากับหน้าน้อง
ๆเออ
ใช่ก็ถ้าแบบว่าเทียบกับทรงผมที่ผ่านมาก็อันเนี้ยก็น่ารักไง
เฮ้ย
เอ้ยเขาชมอ่ะแปลว่าเขามีใจ
เลยเหรอ
เออ
เลยเหรอ
สำเร็จปะ
เดี๋ยวกลับบ้านทำผมอยู่ทุกวัน
ความพยายาม ทำผมอยู่ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
อาจจะต้องตื่นตีสี่
<laughs>
ไม่แล้วเราไม่ไปทำถาวรเลย
ดัดเลย
เออเป็นถาวรอ๋อเดี๋ยวมันต้องมีแบบว่าในเปลี่ยนทรงผมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ใช่
ใช่
น้องอ่ะ
คืออย่าพูดว่าชอบเพราะว่าเดี๋ยวไปดัดเลย
ใช่
เออเขาชอบเราไงเราทำอะไรเขาก็ชอบ
จังหวะตกลุ่มละโดนลิขสิทธิ์
<laughs> น่ะลองแค่นี้พอ
ชอบไหมคะชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบลุคแยมหรือชอบลุคนี้
ชอบ ชอบทุกลุคค่ะ
หรือว่าชอบเบลเล่
ชอบหมดเลยที่เป็นเขา
เพราะเธอคือ
เอ้ย เธอเขาจีบเธออีกแล้วอ่ะ
น้องไม่น้องทำอะไรก็น่ารักไงแบบว่าด้วยความที่แบบดูไซส์น้องดิ แล้วแบบว่ามันดูน่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ เป็นนักข่าวเหรอคะ
เออ
<laughs> พี่เป็นอะไร
อ่านี่คือแบบว่าเอ้ยเขาจีบเธออ่ะ
ฮะคือ
อันนี้คือทำอะไร
ร้อนอากาศร้อนเลยแบบ
อ๋อเอา
ร้อนร้อนหน่อย
พัดลมพัดลม
<laughs> ร้อนร้อนหน่อย
อ่ะแปลว่าตอนนี้คือเริ่มถ่ายทำไปแล้วบ้างหรือยังเลย
ยังเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ
แต่เวิร์กช็อปอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่กำลังจะเวิร์กช็อป
ใช่แต่ว่าใกล้ที่จะเริ่มถ่ายแล้วค่ะ
งั้นฝากแฟนๆเลยให้เป็นกำลังใจในวันเปิดกล้องหน่อย
อ่า ค่ะก็อยากจะฝากI wanna be Sup Tar นะคะวันหนึ่ง ฉันจะเป็นซุปตา
เป็นซุปตา
ไม่ใช่วันหนึ่งฉันจะเป็นแฟนกัน
เอาเลยเหรอ
เลยเหรอ
โอ้โหพี่ชงมาขนาดนี้ชงซะเข้มเลย
เลยเหรอ ก็หมายถึงว่าวันหนึ่งกับวินไง
อ่
วันหนึ่ง
เอ้ยลืมไปตกไปวันหนึ่ง LillyBelle จะเป็นแฟนกัน
า อ๋อ อื
เอ้ยไม่ฉันพูดไปเรื่อย
มชงเลยพี่เบนยิ้มอะไรอ่ะยิ้มอยู่คนเดียวอ่ะ
เขาเพิ่งมาเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่ตากล้องใหม่
อ๋อ
เฮ้ย
รบกวน
ตะกล้องใหม่
น้องหน้าคุ้นๆนะคะเนี่ย
เออ
หน้า
สรุป
แล้ว
คุ้นๆนะคะ
เป็นแฟนกันไหมคะวันหนึ่ง
วันหนึ่งกับวิน
อ่าวันหนึ่ง
อาจจะสักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
<laughs> สักวันหนึ่ง
วันหนึ่งกับวินจะ
กวี
ไม่ใช่ไม่ใช่รอรอบอรอปปกอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องพี่น้อง
อ๋ออืม
เราอยากเป็นพี่น้องเหรอวะเดี๋ยวเขาให้แค่นั้นหรอก
ให้จริงนะอ้าว <laughs> ไป
ก็ได้ เออก็ได้
เออ
อ่ะฝากฝากแล้วฝากแล้ว
อ่ะโดนงอนละ <laughs> ค่ะก็
ก็ฝาก
อยากจะฝากเอ้า
ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเพราะว่า
ใครจะฝาก
อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง มันจะเหมือน original ไหม แต่บอกเลยว่ามันจะแบบ ฟินกว่าเดิม
คือถ้ามาแล้วอ่ะพี่คิดดูเขา in character ขนาดไหนอ่ะ
คือเป็นวันหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นเธอค่ะ
อ๋อ
ใช่
<laughs> ค่ะก็อยากให้ฝากติดตามชมด้วยค่ะ
อ่ะ อ่ะอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อนให้เป็นกำลังใจหน่อย
อ่ะเป็นเลออนเลย
เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ เรากำลังจะเปิดกล้องกันแล้ว
อืมอันนี้คือจะร้องไห้หรืออะไร
คือตื่นเต้นเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องใช้ energy เยอะในการถ่ายทำคืออยากให้ทุกคนส่งกำลังใจมาให้เยอะๆ
<laughs> อ
ได
ืม
้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เสิร์ฟเชิญพี่จอยค่ะเชิญพี่จอย solo stage ได้เลยครับ
ค่ะ
เอาไหนก่อน